หากกำลังมองหาร้านขาย coin ราคาถูกในเกมฟีฟ่าต้อง FIFA Ultimate Spooney Thailand ร้านขาย coin ฟีฟ่า16 และ FIFA World ราคาย่อมเยา แถมโปรโมชั่นเอาใจลูกค้าสุดขั้ว และสำหรับคอเกม FIFA Online 3 ที่อยากมีทีมสุดเทพ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟนอก เราก็พร้อมจัดให้คุณในราคาสุดมัธยัสถ์นอกจากนี้ยังมีเกม Steam และเกม Origin ส่งเร็วทันใจไม่มีการย้อมแมว อย่าลืมใช้โค้ด MEZ เพื่อรับส่วนลด 5% คอเกมคุณภาพอย่างคุณ ต้องไม่พลาดนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมเกม FIFA Online 3 part ที่ 79 แล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเปิดของจากโปรโมชั่นแลกเชลรับการ์ด TOP 30 10 WC แล้วก็ TOP 30 06 UCL นะครับอย่างละ 2 ใบ วันนี้มาเปิดกันทั้งหมด 4 ใบนะครับ โอเค อย่าเสียเวลาเลยครับ เราไปดูไอเทมกันดีกว่าครับ ไปเลยครับ มาแล้วครับ TOP 10 WC TOP 30 นะครับ บวก 3 ถึงบวก 6 2 ใบและ TOP 30 06 UCL นะครับ 2 ใบเหมือนกัน โอเคครับ กดรับมาเลยครับ มาแล้วครับ ขอประเดิมด้วย TOP 10 WC ก่อนละกันนะครับ 2 ใบ โอเค 10 WC TOP 30 บวก 3 ถึงบวก 6 ใบแรก กดครับ
ฉันมันแค่วายร้าย
25 ล้านครับผมคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เดี๋ยวต้องมีบวก 5 นะครับ ได้บวก 4 มา โอเคครับ TOP 30 10 WC ใบที่ 2 กดตรงดาวครับ กดเลยครับ 15 ล้านนะครับโพโดสกี้ครับผมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าผมอยากได้แสงม่วงสักตัวครับจากการ์ดพวกนี้ ขอเถอะนะ GM ขอเถอะนะ ขอแสงม่วงตัวเดียวพอ โอเคครับ 06U TOP 30 ใบแรกครับ กดที่เลข 1 ครับ กดเลยครับ 13 ล้านครับผมแฟรงค์แลมพาร์ดบวก 3 นะครับ จับว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ผมอยากได้แสงม่วง แสงทองมาบ่อยแล้ว มันไม่ค่อยจะแบบ มันไม่ค่อยตื่นตาตื่นใจเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นคงต้องใช้ท่าไม้ตายแล้วนะครับ ขอเปิดเพลงบาลาดาของกุสตาโวลีมาครับ Music ไม่ขออะไรมากครับ ขอแค่แสงม่วงพอ ถ้าให้ดีขอเป็น Roberto Carlos บวก 3 ก็ได้ ขอแสงม่วงจบ ทุกอย่างจะจบเลย โอเคบาย GM กูขอแสงม่วงพอ โอเคครับ TOP 30 06 UCL ใบสุดท้ายครับ 3 2 1 Roberto Carlos กดเลยครับ มาครับ 45 ล้านครับผมดีเดดร็อกบ้านะครับก็ถือว่าค่อนข้าง โอเคอยู่นะครับโอเคอยู่ครับถึงจะไม่ได้แสงม่วงแต่ก็ได้แสงทองทุกตัวนะครับแล้วแต่ละตัวค่อนข้าง มีราคาในระดับหนึ่งเลยนะครับโอเคครับและต่อไปครับตามสัญญาครับเราจะไปบวกคริสเตียโนโรนัลโดปี 2010 บวก 5 นะครับไปบวกกันเลยครับ มาแล้วครับตอนแรกว่าจะบวก 5 นะครับแต่ว่าราคาค่อนข้างต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆนะครับเลยบวก 6 ดีกว่านะครับลุ้นกว่าเยอะนะครับ100 ล้านโอเคคริสเตียโนโรนัลโด 10 WC 5 เจอ 4 ชน 1 ครั้งครับ ชน 2 ครั้งครับ ชน 3 ครั้ง ชน 4 ครั้ง และชน 5 ครั้งกดครับโรนัลโด 10 WC บวก 6 แสงโอ้โห เสือกแตกว่ะครับท่านผู้ชมโอ้โห อยากจะเห็นแสงม่วงในคลิปนี้จริงๆนะครับแต่ว่ามันเสือกแตกใส่หน้าผมเลยนะครับน้ำขาวๆขุ่นๆนะครับผม เดี๋ยวมากู้คืนนะครับว่าจะได้กี่ M นะครับมากู้คืนกัน ขอสักบวก 4 มาแล้วกัน บวก 1 ครับ บวก 2 ครับอ่ะถ้าได้บวก 4 นะครับผมจัดต่อครับไม่ได้ครับผมโอ้โหน่าเสียดายนะครับถ้าบวก 4 จะซื้อ 5 มาบวกนะครับแต่ว่านี่ได้แค่บวก 3 นะครับงั้นก็ขอพอเท่านี้ละกันนะครับเดี๋ยวจะเจ๊งไปมากกว่านี้นะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ใครที่อยากติดตามฟีฟ่าสนุกสนุกแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ข้างล่าง กันเลยนะครับท่านผู้ชมครับกดกันเลย สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแต่เท่านี้ครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย
It's easy once you know how it's done. You can't stop now, it's already begun. You feel it running through your bones, and you jerk it out.